มาแล้วมาแล้วออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ว้ายเจอแล้วเจอแล้ว ในที่สุดนะคะ
กรรม
ในที่สุดเราก็ออกแล้ว
เกรซแล้วแบบออกฉิวเฉียดมากเหลืออีก3 วินาที
เก่งไหม
โอ้สุดยอดมาก
ทำไม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กราบวางขาค่ะ
กลับมาค่ะค่ะ
นะ
สวัสดีค่ะมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox ด่าน Epic Mini Game นะคะ
กับ
ด่านนี้เนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
CR Boss Star ค่ะ
CR Boss Stark เป็นคน request มา
ใช่ค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะว้ายผีผี
ด่านนี้ด่าน
อุ้ยตาย
ผี
บ้านผีสิงฮะหาทางออกจากบ้านผีสิงนะครับ
ด่านอะไรอ่ะ หาทางออกนะคะ
ครับผม
เกมนี้นะคะบอสเป็นคน request ว่าอยากจะเล่นมากนะคะจัดไปค่ะ
โอเคค่ะได้ค่ะได้ค่ะ ได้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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ลูกกระตา
<laughs> ไปทางไหนก็
มีลูก
อุ้ย
ไม่รู้ว้ายตายแล้ว
ตาผี
ตกใจนะคะ
ว้ายโพนี่
เฮ้ยโพนี่โพนี่โพนี่
เฮ้ยอยู่ทางนู้นแน่เลยหรือเปล่า ต้องมาดูฝั่งนี้
ตายตายตาย
อุ้ยตายทำไมประตูมันติดนี่ไงนี่ไงมาเร็วค่ะทุกคน
ตาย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 แล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้วทุกคน
โอ้ยน่ากลัวนะเนี่ยแมงมุม <laughs> มั่วมากเถอะ
ว้าย
เอา
โอ้
กิดอีวาค่ะ
เอา เอาคุณ
เอาพี่กิตออกก่อนเพื่อน
เดินมั่วชนะเฉยเลยอะไรวะ
เกรซเห็นไหมบอกแล้วว่าพี่กิตร้าย
ร้ายเนาะ
บ้า พี่เดินมั่วเฉย
ร้ายมาก
ปอเรามาร่วมมือกันจัดการไหม
ได้จัดการ
กำใจเย็นดิ
เราร่วมมือกับพี่ลิงนะคะ
ค่ะเดี๋ยวพี่ลิงจะจัดการให้เลยครับ
ใช่ <laughs> รู้สึกว่าพวกเราจะแบบเน้นสีสันสดใสเป็นพิเศษ
พี่ลิงจัดให้ครับ
<laughs> โดยเฉพาะชุดดิฉันนะ
สีไหน
เอ้ยด่านนี้เกสเชี่ยวชาญค่ะ
คะ เฮ้ยด่านนี้เราต้องจำใช่ไหม
ใช่อันนี้เกสเก่งอันนี้เกส
ใช่
โอเคค่ะ
เก่งมาจัดไป
มาดูนะคะว่าใครจะจำได้บ้าง
โอเค
โอเคค่ะหมุนแล้วค่ะทุกคน
แทมทาดาแดมแทมแท
จำนะคะจำนะคะ
มแทมแทมแท
<laughs> เฮ้ยแบบมีความตื่นเต้นมากกลัวจำผิดอันนี้มะโอเคอันนี้อันนี้อันนี้
ว้า วดีครับ
ทุกคนรวมตัวกันนะค
เห็นไหม เราต้องขี่ห
ทุกคนลงความเห็นว่า
ะ
มีนำโชค
เหมือนกัน
แทมทาดาแดมแทมแท
เราคนนู้นเขาไม่เดินเหรอคนนู้นเขาไม่เดินเหรอ
มแทมแทมแทมบ๊ายบาย
อุ้ยตาย <laughs> คนนั้นทำไมเดินมาไม่ทันหรืออะไร
บ๊ายบายนะคะ
สงสัยง่วง
โอ้อ่ะดูต่อค่ะอันนี้ค่ะ
มา มันก็จะไวขึ้นเรื่อยๆนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มเร็วเริ่มเร็ว
เริ่มเร็วเริ่มเร็วแต่เราต้องมองให้ทัน
เริ่มเร็วค่ะเริ่มเร็วค่ะ
เริ่มเร็วนะคะทุกคน
อันนี้อันนี้อันนี้
เอาไม่อันนี้อันนี้เหรอ
ไม่รู้อันนู้นมั้งอันนู้นมั้ง
อันนี้พี่กีด เฮ้ยอย่านะอันนี้อันนี้
ไม่ใช่นู้นเหรอ
อันนู้น
อันนี้อันนี้
ไม่ใช่
หรือ
อันนู้น
นู้นเหรอ
เปล่า
พี่กิตอันนู้น
ไม่ใช่นู้นเหรอ
อันนู้นพี่กิตอันนู้นเด้อ
โอ้ย
แหมเกรด <laughs>
แทมทาดาแดมแทมแทม
โอเคค่ะอันนี้ค่ะระวังนะคะหุยเร็วมากเร็วมาก
ทึมทะดึทึมทึมทึมลืมมองอะค่ะทำไงดีคะ
บอสมองอยู่นี่คือแบบเอาเมาส์ชี้ด้วยอันนี้อันนี้อันนี้ตาม
เอาชิบหายกระตุก เอามันกระตุก
เย้
มาเลยค่ะ
เมื่อกี้ก็
อันนี้ค่ะ
อ้าวแล้วคนตรงนู้นคือใครคะโมโดซามิน
ไม่รู้ว่านางมั่นหน้ามาก
เอาแล้วคนนึงไม่เข้ามาเหรอเป็นไรอ่ะ
บ๊ายบายเดินไม่ถึง
ไปแล้วค่ะ ตรงนั้นมีความมั่นหน้านะคะ
โอเคค่ะมั่นหน้าค่ะไปคนเดียวเลยค่ะ
<laughs> สงสารนางอ่ะ
ไปแล้วค่ะ
อุ้ยเร็วมากเร็วมากแป๊บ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  เริ่มไม่ทันค่ะเริ่มไม่ทันค่ะ
เอ้ยเกดเห็นค่ะเกดเห็นแล้วค่ะเกดทันค่ะเกดทันอยู่ได้
ได้อยู่ได้อยู่เนาะ
อ๋อไม่ทัน
อยู่ค่ะได้อยู่อันนี้อันนี้
อันนี้มาอันนี้มา
อันนี้ค่ะ
เฮ้ยอันไหนอันนี้เนาะ
เห็นพี่ลิงไหมคะ
โอเคค่ะ
พี่ลิงมาครับ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
จะ
หวังว่าจะถูกนะ
เย้
โอ้
ได้อยู่
เย่ผ่านทุกคน
เย้ ผ่านแล้วใช่
อันนี้ผ่านแล้วใช่ไหม
ผ่านแล้วครับ
แล้
เลิศค่ะ
ว
ถือว่าได้อยู่นะ
เราไปลื่นสไลเดอร์กันทันไหมเนี่ยจริง
พี่เกตพี่ลิงพี่ลิง
ถือว่าทำได้ดีอยู่
พี่ลิงกับพี่ลิง
พี่ลิงไหมล่ะแม่
หนักหัวพี่ลิงหรือเปล่า
เขาบอกพี่ลิงอ่ะ
พี่ลิงเกาะไงก็เลยหนักวิ่งช้า
เออ
เออจริง
เฮ้ยด่านเลเซอร์อะไรด่านนี้ไม่เคยเล่น
อ๋อ ด่านนี้เคยเล่นพี่กิจต้องกระโดดข้ามเลเซอร์ให้ได้
อืม
เหมือนกระโดดเชือกอ่ะ
ฮายทุกคนสวัสดีนะพี่ลิงขอสวัสดีนะ
พี่กิต add friend ไม่เพื่อนเต็ม เฮ้ยมันมีลูกศรอะไรอ่ะ
นี่ไงพี่กิจต้องกระโดดข้ามระวังอันนี้ มันจะถอยไปถอยมาเป็นเลเซอร์อะค่ะ ต้องข้ามให้ได้
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
บางทีเหมือนกับ เออ อันตรายนะเนี่ย
นั่นไงกูโดนก่อนเลยก่อนคนแรกเลยครับ
อุตตาย
ร่างแหลกต่อหน้ามากพี่กิจ
<laughs>
เฮ้ยแต่ว่าแบบมันน่ากลัวนะ บางทีแบบอยู่ๆมันก็หยุดชะงักแบบเนี้ย
เออทำไมมันกระตุกเนี้ย
เกรซค่ะ เรามาอยู่ด้วยกันค่ะ เหลือแค่เราสองคน พี่กิจไปแล้ว
เย้ ดีใจอ่ะ
กระโดดเหยียบหัวเกรซมากอ่ะเนี่ย
<laughs> ทุกคนทำไมอยู่นิ่งๆจัง
โอเคค่ะ ตอนนี้สถานการณ์ยังดีอยู่ แต่คนเริ่มร่างแหลกไปแล้วอ่ะเธอ
ทำไงอ่ะ
เหลืออยู่4คน
ไม่
ตายละ
ไม่แล้วคนนั้นมากระโดดไปตรงนู้นทำไม
อุ้ยตาย อุ้ยแต่นางยังรอดนะ
เออยังโอเคอยู่
อุ้ยเริ่มมาแล้วอ่ะเกรซ ว้ายทำไง หมดเวลาก่อน
เย้ พี่ลิงชนะ
โชคดีมาก รอดตายนะคะ
เย้ เย้เย้
ดึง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 
นี่ไงมีคนบอกแล้วว่า
ดึง
เธอเพื่อนเต็ม
ใช่ Max of Friend ค่ะ
เออ
คือเต็มสุดชีวิตแล้วค่ะ ไม่สามารถรับได้
ได้ ใช่แค่เพื่อนเพื่อนที่เป็นนักแคสด้วยกันก็เยอะแล้วค่ะ
เออ เฮ้ยแต่แบบสงสารน้องน้องแบบแอมแฟนคลับนะ รับแอดหน่อย
เฮ้ยอันนี้เราต้องทำลายใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ได้
เราต้องถือมีดทำลายกันอยู่สีม่วงค่ะทุกคน
เกตอยู่คนเดียว เขาอยู่กับพี่กีด
อุ๊ยอุ๊ย
ใช่
อุ๊ยอุ๊ยแล้วไม่มีใครมาฟันเลยค่ะทุกคนบอกเลย
โอเค อ๋อ อันนี้ต้องฟันเลยใช่ไหม โอเคค่ะ ฟันอยู่ ฟันอยู่
ใช่
ฟันอยู่ ฟันอยู่
นี่ทีมเกตนะไม่มีคนฟันเลยนะคะ
ใช้มีดฟันนะคะ ได้อยู่ พี่กิตแล้วดูดิทีมเราไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะ มันเดินเล่นน่ะ มันไม่ยอมฟัน
ก็มันจะข้ามไปฝั่งนู้นทำมะเขืออะไร
เดินนายเป็นนายแบบอยู่ค่ะ นางนึกว่าอยู่บนแคทวอล์กหรือเปล่า นางเหมือนพยายามจะข้ามไปฝั่งนั้น
เออ
อ๋ออยากมาหาเกสอะไรอย่างงี้บู caster ไง
เออ นางแลดูหุยฝั่งเกสชนะ
เย้
อะไรอ่ะ
เขามี แฟนคลับเป็น spy
เขาบอกว่าพี่ไม่ยอมรับแอดเพื่อนเลยไม่ยอมมาฟันต้นนี่
เฮ้ยจริงไหม
เขาบอกตรงไหนเนี่ย
อ๋อไม่จริง <laughs> ถ้าจริงนี่คือร้ายมากเลยนะ
<laughs>
ไม่จริงจะบ้าเหรอ
ลูกแก้วมาแล้
เฮ้ยเล่นยังไงอ่ะอ๋อดันลูกแก้วเหรอ
ว ดัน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 
คือตอนนี้มึนหัวสุดๆเลยว่าเอ๊ยยังไงวะเนี่ย
ว้ายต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 ายเกรซทำไมเธอร้ายอย่างนี้เธอโกหกฉัน ตลกมากเหอะ
แล้วก็ดันมาด้วยนะเชื่อด้วยนะ
เออไม่รู้จริงๆคุณผู้ชมค่ะดูความร้ายกาจของพี่ลิงรับไม่ได้
พี่ลิงบอกแล้ว
พี่ลิงร้ายมาก
กรรมก็ดังสาร
โอเคค่ะดันลงดันลงไม่รู้ลงไหม
แล้วนี่เขาดันของเขาเนี่ยฮะ
<laughs> เฮ้ยลูกสุดท้ายอย่านะอย่านะอย่าเอาไป
เขาเอามาแล้วเอ้ย มีการแย่งคืนไม่ให้ไม่ให้
มันเอาออกจากนี้ได้ไหมเนี่ยออกไม่ได้เฮ้ยดันไปฝั่งเราดันไปฝั่งเราทุกคนอย่าให้พี่ลิง
โอ้ยล่วง
ลูกเดียวลูกเอา
เอาแม่ โอ้โหเด้งเด้ง
ลนลนลน
โอ้โหลูกเดียวลูกเดียว
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
เอาหมดเวลาแล้วครับผม
เย้ สีแดงชนะเก้าลูก
ตายละ ชนะไป9-6 นะคะ
ชนะไปเพราะว่าผีลิงโกง
เออ หาทางออก
อันนี้คือด่านอะไรคะ
หาทางออกจากเขาวงกตค่ะเหมือนเมดอะ
ออกจากเขาวงกต
โอเคค่ะ
ค่ะ เย้
มีความเป็น Maze Runner เบาๆนะคะต้องวิ่งหนีออกจากเขาวงกต
ปะ
อืม
เมด
วิ
เริ่มแล้วค่ะมาค่ะใกล้แล้วนะคะ
แล้วทางออกอยู่ไหนอะ
แทมทาดาแดมแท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 
นั้นเราขอตามติดไปด้วยกันนะแหกก็แหกด้วยกัน
ม
<laughs> เฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไหนอะไหนอะ
โอ้ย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 
นี่ไงทางตรงนี้หายไปทางไหนดีอะ
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
ตามพี่ลิงตามพี่ลิง
ตายแล้ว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 ตายแล
โอเคค่ะ
อ้าวโดนขัง้
ว
พี่กิตหลุดไปอยู่คนเดียว
เย้
โดนขัง
พี่กิตอยู่คนเดียวแล้ว
พี่กิตหลุดไปอยู่คนเดียวนะคะตอนนี้
โดนขังอ่ะ
เหมือนจะเห็นพี่กิตนะคะ
เฮ้ยทางไหนต่อดีอะเกสมาตรงนี้ดีกว่าเออสวยๆรอมันเปลี่ยนทางไปเรื่อยๆค่ะแล้วเราจะเจอทางออก
เฮ้ยเหมือนเราเห็นทางออกแล้วค่ะเหมือนเราเห็นทางออกแล้ว เหมือนเราเห็นแล้ว
เอา โดนขังอีกแล้วอะไรวะ
เฮ้ยตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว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 มีคน
มีคนออกไปแล้วมีคนออกไปแล้ว
ไว้ไปทางไหนดี
ออกไปแล้วเหรอ ยัง
เฮ้ยเจอทางออกแล้วอยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าป่ระเด็นคือเราจะออกไปได้หรือเปล่า
ใช
เราต้องรอให้ทางมันเปิด
ใช่
ตายแล้วทางมันกั้นมากเลยค่ะ
มาแล้วมาแล้วออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ในที่สุดนะคะ
กรรม
ในที่สุดเราก็ออกแล้ว
เกรซแล้วแบบออกฉิวเฉียดมากเหลืออีก3 วินาที
เก่งไหม
โอ้สุดยอดมากเลย
<laughs>
ทำไม
ค่ะ
พี่กิจแพ้ไปเย้
พี่กิตออกมาไม่ทันใช่ไหม
ใช่
โอ้อยู่ข้างหน้าเองกันก้าวกำลังจะก้าวเข้าไปเหยียบเลย
เนี่ย
เหมือนกับว่าเราต้องกดรหัสอะให้
มันตรงใช่ไหม
โยนกล่องอะลงไปกับสีเราให้ตรงมากที่สุด
อ๋อ
เหมือนกับถ้าเกรซอยู่สีแดงก็ต้องกดปุ่มให้แบบกล่องสีแดงลงไปเยอะที่สุด
แต่ว่าก็สุ่มใช่ไหม
ใช่แต่ประเด็นคือมันต้องถอดรหัสแล้วเราถอดไม่เป็นไงเราไม่รู้ว่ากดยังไงให้กล่องมันลงไป
อ๋อ
เราก็ได้แต่กดมั่วๆเออเฮ้ยแบบทีมสีแดงลงรัวมากอ่ะทีมสีน้ำเงินไม่มีใครลงเลยเนี่ย
อ๋อได้แล้วได้แล้วได้อันหนึ่งละ
เออ ลงแล้วนี่ลงแล้วนี่ไงกดลงแล้ว
ทุกคนอยู่สีอะไรกันคะ
สีแดงค่
เสียเงิน
เขาอยู่สีแดง
ะ
เอาเราอยู่สีเงินคนเดียว
สีแดงลงรัวๆเลยอ่ะดูกล่องดิ
แล้วสีเงินไม่มีใครกดเลยนะยืนมอง
โอเค เฮ้ย
คือยืน
ท่าน
พี่ได้2 อันแล้วนะคะทุกคน
มองกำลังอึ้งค่ะอึ้งว่าเล่นยังไง
มันอะไรวะเฮ้ยกดเป็นบ้างวะเฮ้ย
เออ
เอ้ยได้อีกแล้วค่ะทุกคน
ลงไปเรื่อยๆค่ะกดไปเรื่อยๆเออด่านนี้อ่ะถ้าน้องๆเล่นเป็นอ่ะบอกได้เลยนะคะว่ามันต้องเล่นยังไง
ได้อีกแล้วค่ะเฮ้ยแกได้หลายอันแล้วนะเนี่ย
พวกเราแอบงงอยู่ เนี่ยลงไปอีกหนึ่งอันนะคะแต่ก็ลงแบบงงๆเนาะไม่แน่ใจว่าเล่นยังไง
ได้อีกอันนึงแล้วค่ะทุกคน เฮ้ยวันนี้เกดได้เยอะนะเนี่ยโอ้ได้อีก้อันนึงแล้ว
โอ เฮ้ยถือว่าเลิศอยู่นะเธอ
เออใช่ไหม
เล่นไงวะ
ได้อีกอันนึงแล้วโอ้โหเกดได้เยอะอ่ะ
หูแต่ว่าสีแดงรัวมากสีแดงชนะหู 37-7 แน่
จะบอกว่าเกดกดคนเดียวเนี่ย
ก็สม
7-8 อันน่ะ 7-8 อันน่ะ
มันก็สมควรนะดูทีมสีน้ำเงินยืนทำอะไรยืนมอง
โอ้
คืออะไร
ยืนทำใจค่ะยืนทำใจ
คือพี่กดอยู่คนเดียวคืออะไร ดีครับพี่บอสเฮ้ยมีคนจำได้
เออ สวัสดีค่ะโอ้มีน้องๆจำได้น่ารักเนาะ
เย
โคตรแย่ไอ้ที่อีกนั่นน่ะเอ้าแล้วมันหนีไปไหนวะเฮ้ยมึงหนีไปไหนวะ
้ โอเคค่ะยังไงวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด
ได้ค่ะ
subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะคะ
ค่ะ นั้นเราเล่นด่านนี้พร้อมคำลา
โอเคค่ะอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะบ๊ายบาย
ได้ค่ะ ฝากติดตามพวกเราทั้ง 3 คนด้วยนะคะ
อ้าวชิบหายเลยกู
พี่กิตบ๊ายบา
พี่กิตพี่กิตเลือกแบบ
ย
พี่กิตไม่มีดวงเลยอ่ะ
โคตรแย่ โคตรเซ็งเลย
เกรซไปสีไหนคะเขาไปสีแดงนะเกรซ
เอาเหรอ
เกรซอยู่สีเหลืองมาดูค่ะว่าใครจะแหก
ใครจะแหกสีเหลืองแหกค่ะบ๊ายบาย
<laughs> สีเหลืองแหก
เกรซฉันบอกแล้วให้มาสีแดง
สีเหลืองแหกไป
ตอนนี้นะคะดิฉันคือหนึ่งเดียวค่ะแคทนิสเอเวอร์ดีนนะคะ
นะคะ แคทดิสค่ะแคทดิสค่ะธนูอยู่ไหนคะธนูล่ะคะ
โอ้ คุยแล้วแบบเมื่อกี้อะไปกันเยอะมากตอนนี้ในห้องเหลือแค่3คนเอง
ทีมคิว
บ๊ายบาย
ไปอีกหนึ่งค่ะตอนนี้เหลือบอสคนหนึ่งกับว่ากับเด็กอีกคนหนึ่ง
ชื่อกัปตัน
บอสเกตว่าไปเหลืองดีกว่า
อ๋อไปเหลืองนะไปเหลืองนะ
นี่ครับกัปตัน แต่พี่ว่าสีเขียวอ่ะ
บอสมาเหลืองนะ
อ่ะเขียวเขียวเขียวอ่ะ
มาดูนะ
อ่ะเหลืองเหลืองอ่ะเขียวเขียวเขียว
แหกไม่แหกไม่รู้ว่า
ไอพี่ว่าเขียวอ่ะ
เชื่อเกสเนี่ยผิดตลอดเลยนะ
ชนะ
โอ้เขียวก็เหลืองเหมือนกันบ๊ายบายครับ
ได้หมดได้หมดโอเคค่ะเรียบร้อยแล้วด่าน
เย้บ๊ายบายนะคะน้องๆทุกค
บ๊ายบายค่ะทุกคนฝากติดตามพวกเรา3คนด้วยนะคะ
น จุ๊บจุ๊บบ๊ายบายค่ะ
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกมแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย